พร้อมจ้ะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
ค่ะโหตื่นเต้นมากค่ะรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยมันมีตัวช่วยที่จะทำให้เราแบบว่า ทำให้เราได้กินน้อยลงเพราะว่ามันมีของกินมากมายมากที่ล่อตาล่อใจให้เราได้แบบว่ารับประทานได้ตลอดเวลา24ชั่วโมงนะคะ
อย่างเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบทาน
ใช่ค่ะก็แบบว่าแค่เดินไปแค่2-3ก้าวก็สามารถไปเซเว่นได้แล้วหรือว่ามีชาบู24ชั่วโมงแบบนี้เป็นต้นนะคะก็ทำให้เราไม่สามารถควบคุมการกินของเราได้ซึ่งถ้ามีนวัตกรรมใหม่แบบนี้ขึ้นมาก็ทำให้เราสามารถที่จะแบบเฮ้ยสามารถควบคุมได้ง่ายมากขึ้นนะคะ
มีโอกาสได้ไปพูดคุยและปรึกษา
ยังไม่ได้ปรึกษาค่ะแต่ว่ามีแนวทางที่จะได้ไปปรึกษาอยู่เหมือนกันค่ะก็อาจจะทำให้เราสามารถที่จะลดน้ำหนักลงอาจจะมีโอกาสได้แบบว่าเป็นมนุษย์ผู้หญิงสาวตัวเล็กได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอัปเดตชีวิตของตัวเองบ้างค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
นี้ ก็ตอนนี้ก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะก็ สนุกสนานกับการเลี้ยงลูกค่ะแล้วก็พยายามออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลูกเองตอนนี้
ค่ะมี1 ขวบกว่ากับ3 ขวบค่ะ ก็ยังเลี้ยงลูกอยู่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการเป็น single mom คะเหนื่อยหรือว่า
ในความรู้สึกหนูก็คือเราจะต้องมีความเข้มแข็งมากขึ้นค่ะแล้วก็คิดแต่ว่า ก้าวไปข้างหน้าค่ะว่าจะทำยังไงให้เราสามารถเลี้ยงลูกได้ไม่ได้คิดไปด้านหลัง
มีเหนื่อยมีท้อบ้าง
ไม่เคยเหนื่อยท้อเลยค่ะแบบว่าเวลากลับบ้านมาก็จะตื่นเต้นกับได้เจอลูกๆอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เรามีความสุขไปอีกแบบนึงแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะเดินทางทำอะไรต่างๆหรือว่าสร้างผลงานอะไรต่างๆขึ้นมาให้ได้มากขึ้นนะคะ
อย่างตอนนี้ก็เหมือนเลี้ยงลูกเป็นหลัก
ทำงานแล้วก็เลี้ยงลูกค่ะก็คือเลี้ยงลูกคนเดียว 100% เลยค่ะ แล้วก็หาเงินคนเดียว 100%
อย่างในส่วนงาน
ตอนนี้จริงๆก็เป็นข้าราชการอยู่ค่ะแล้วก็รับร้องเพลงทั่วไปค่ะ
แต่จะไม่มีซิงเกิลอะไรออกมาให้
ต้องติดตามนะคะว่าอาจจะมีก็ได้นะคะแบบว่าเพราะว่าเราเริ่มอายุมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าอะไรก็ได้ในชีวิตนี้ที่เรายังไม่เคยทำเราก็จะทำมันนะคะ
มีคนเรียกร้องว่าอยากจะฟังเป็นซิงเกิล
มีเยอะเลยค่ะบอกว่าเมื่อไหร่จะแต่งเพลงมาแล้วก็เมื่อไหร่จะทำเพลงขึ้นมาอยากฟังบางทีเขาเป็นแฟนคลับคุณพ่ออยู่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอก ลูกแก้วทำสิแบบว่าเดี๋ยวจะตามเนี่ยเขาอยากฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็มีลุ้นเนาะ
ก็น่าจะมีนะคะ <laughs> มีลูกชายออกมาแล้วก็น่าจะมีซิงเกิลบ้าง ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ไม่เป็นไรค่ะลองดูนะ
แล้วพี่ไปไหนตอน
อิสุสุ
เอ้ยพี่เป็นงานแคปปะ
เอ้ยไม่ซุปตาได้ไปค่ะ
อะไรนะ
ได้ไปค่ะแต่พี่ไม่ได้ไปเดี๋ยวน้องไป
โอ้